สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชม คอกวัวของพี่ปิ่นนะครับ พี่ปิ่นบ้านกอกตำบลหลุมข้าว อำเภอโนนสูงนะครับ จังหวัดนครราชสีมา นี่ครับเจ้าของคอก ติดหลังจากน้ำท่วมทั้งเข้าหมู่บ้านทุกทิศทุกทาง <laughs> ดูครับ ไอตัวนี้ลูกกี่ตัวแล้วพี่
สาม
ลูก3ตัว นะครับไหนลูกมันตัวปัจจุบัน ไหนมีตัวไหนบ้างลูกมัน
ตัวผู้นี่ แล้วตัวขาวนี่
ตัวขาวบดเนี่ย นี่ครับเป็นรุ่นที่พัฒนาจากการผสมเทียมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกของโกเด้ง คลอดลูกแล้วผอมนะครับแล้วก็น้ำท่วมด้วย ตัวนี้เป็นลูกของโกแก่ครับ ไอตัวผู้ที่เดินตามเนี่ยคือ เคฟไอลูกตัวไหนคือตัวนั้น
31
เคฟ31
ตัวนี้ก็เด้ง ตัวหน่อยนี่
ตัวเล็กเนี่ยโกเด้งกับแม่
ตัวหลังก็เด้ง
ตัวเขาบี้เนาะ แม่นี่ อันนี้นะครับคือลูกโกเด้งตัวนั้นคือน้องสาวเหมือนกันลูกโกเด้งได้2ตัวเป็นตัวเมีย นะครับ ก็พัฒนาไปจากแม่แบบนี้แหละครับ ดูสภาพการเลี้ยงนะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆแต่ตัวนี้ลูกแรกครับเลยผอม มาก นี่นะครับนี่ครับคือลูกสาวเขา ตัวที่วิ่งไปครับ นี่ ตัวนี้คือน้องสาวตัวบดนะครับไอ้น้องชายตัวบดนะครับเป็นลูก KF31 นี่ปล่อยมาอยู่ในสวน ไอตัวเนี้ยตอน หย่านมมี คนสนใจนะครับตอนกำลังจะหย่านมนะ เขาไล่ราคากันไปจนถึง 90,000 นะครับแต่เจ้าของอยากจะเก็บไว้ เป็นแม่พันธุ์นะครับ ก็พัฒนา พี่เลี้ยงว่ามากี่ปีแล้วเหรอ
โอ้4-5 ปีแล้วมั้งโอ้10 ปีแล้ว
4-5 ปียังไงแต่มาผสมเทียมมันก็เป็น10 ปีละ วัวทุกมีอยู่2ตัวในคอกนี่
สองตัว
มีอยู่2ตัวในคอกในที่ไม่ใช่ ผมเป็นคนผสมนะครับ
แม่รัก ขายหมดแล้วแม่ละ
เพราะว่า มันเป็นลูกทับจริงอยู่สองตัวนั่นแหละไอตัวที่มีเขาบี้ ที่เหลือนี่ ผมเป็นคนผสมให้ทั้งหมด นะครับก็ใช้วิธีการ
หมอเขาพี่ลูกแดงดีนะหมอ
อ๋อไอตัวนั้นก็ผสมเทียมใช่ไหมเขาบี้ตัวไหนต
แดงดีเนี่ย เขาพี่ลูกแดงดี
ัวแดงนั่นเนี่ย
ลูกแดงไม่ใหญ่เนี่ย
ไอตัวแดงนั่นเป็นนี่ก็เป็นผสมเทียมเหมือนกันแล้วไอตัวบดล่ะ
บดลูก ไอ้ที่ติง
อ๋อ
ที่มันทำให้
เอ้า กันนั่นก็ทั้งหมดทั้งฝูงนี่เป็นวัวที่ผมผสมเทียมออกมาทั้งหมดนะครับ จากแม่เริ่มต้นกี่แม่
แม่นึง
มีแม่หูยาวลูกไอ้300,000ตัวนั้นใช่ไหม สีขาว ครับ ก็มีแม่วัวหนึ่งแม่ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆก็เก็บลูกเก็บหลานที่เป็นตัวเมีย นะครับ เก็บลูกเก็บหลาน ที่เป็นตัวเมีย ขายเก็บไว้แล้วก็ขายลูกตัวผู้กินไป แต่ก็มีนะไอตัวที่ขายไป บ้านห่วยเท่าไหร่นะ ฮะ
เจ็ด60,000
ไป60,000
มันขายเป็นแสน
ไป60,000เขาก็ไปขายเป็นเลี้ยงออกลูกตัวที่สองก็ขายพร้อมลูกไป100,000นี่ครับ พัฒนาตอนนี้เจ้าตัวละ1 2 3 4 5ครับ9ตัว ถ้าจำไม่ผิดผมมาทำงานเมื่อปี50
เออตัวไหนเริ่มตัวไหน
ผมมาทำงานอยู่ปี50จากพี่แกมีวัวอยู่แม่หนึ่ง ก็ผสมออกมาเรื่อยตอนนี้ปัจจุบันนี้ เหลืออยู่9ตัว เป็นตัวผู้ซะ2ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย เป็นตัวเมีย7นะครับ เนี่ยครับ ก็อาชีพก็ ทำนา อาชีพทำนาแล้วก็พี่แกก็ เลี้ยงวัวมาเป็นเงินสะสมนะครับ มูลค่าตอนนี้นะ ผมว่าถ้าขายณเวลานี้นะครับ ตีไปต่ำๆเนี่ยคู่แม่ลูก แม่ละแสนก็ได้แสน นี่4 5 300,000 กว่าบาทแล้วเนี่ย ผมว่านะตีต่ำๆนะ300,000 กว่าบาท สบายสบายมีเงินเก็บ นี่ทำนา นี่ไม่ดีขายงัว ทำนาอีก <laughs> นากันปีนี้น้ำท่วมหมดซิดนะครับ นี่ครับคือลูกโกเด้ง กับแม่ที่เป็นลูกผสม ลูกไอแดงดีนะครับ สภาพการเลี้ยงกับ แบบธรรมชาติธรรมชาติปีนี้ขายงัวไปจักตัวยัง
ยัง
ปีนี้ยังไม่ขายปีที่แล้วล่ะ
นี่เราขายตะปูตัวหนึ่ง
ขายตัวผู้ตัวนึงได้จักบาท
30,000
ได้30,000ปีก่อนนู่น
ก่อนก็ขายตะปูสองตัวตัวละ 30,000
สองตัว ตัวละ30,000ได้60,000เฉลี่ยแล้วปีก่อนนู้นก็ได้เดือนละ6,000 5,000เป็นค่าเลี้ยง แล้วก็ปีที่แล้วก็เดือนละ 3,000แต่ว่ามันก็จะมีปีนี้
นี่ยัง
เอาตัวผู้2ตัวนี่ยังไงก็มันก็ไม่รุด60,000ดันเอาให้ได้60,000เนี่ยสบายสบาย นะครับ แต่ส่วนที่มันเป็นตัวเมียเนี่ยมูลค่ามันอยู่ในตัวมันตัวนี้ก็ก่อนนั้นเป็นลำปีเนาะ ก่อนที่ยังไม่เป็นลำปีโอ้สวยมากครับลูกโกเด้งตัวนี้คนติดตามเยอะวัวตัวนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรเราเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ ไอ้ตัวนี้ลูก31ใช่ไหม ตัวเมียทำ
31
ตัวนี้ก็ลูก31พันธุกรรมก็เริ่ม ขึ้นมาเยอะ ไอ้อย่างนี้เดี๋ยวก็
ตัวนี้นะสวยนี่
ผสมต่อก็ท่อง ไอ้วัวลูกแรกนะครับเนี่ย ไม่ได้คุณอาหาร
ธรรมชาติล้วน
ธรรมชาติล้วนๆตัดหญ้าให้กินทุกวัน อิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างแต่พอดีน้ำท่วมครับช่วงนี้ ยุงก็เยอะ ก็เลย ได้ อยู่ในสภาพนี้ เห็นไหมล่ะครับถ้า เราก็ขายรายปีนี่ก็เป็นเงินใช้จ่ายไปเป็นรายเดือนรายอะไรไป แต่พอ ผ่านไปนานๆไปมันก็จะเป็นเงินสะสมนะครับ มีเงินเก็บ ถือว่าขั้นต่ำคิเลคิเลนะเวลาเนี่ยนะ300,000อย่างไอ้คู่ลูกโกเด้งเนี่ย โกเด้งตัวนี้ก็แม่ตัวแดงเนี่ย จะขาย8-9 หมื่นแสนในอนาคตขายได้แน่นอนภายใน6 เดือนเนี่ย ขายได้ แล้วไอ้ตัวนี้ถ้าท้องเนี่ย ท้อง มันเป็นวัวสภาพท้องสองเนาะ แถวบ้านปัจจุบันนี้ก็ 5-6 หมื่นสบายสบายถ้าไปเดี่ยวๆนะท้องเก็บลูกมันไว้ แต่ตอนนี้ลูกมันตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้
ลูกตัวผู้แกคง
ตัวผู้ตัวแดง
ไม่ขายตัวผู้ตัวไหนตัวแดงเข้มๆเลยใช่ไหม
ตัวแดงเข้ม
ไอตัวลูก31นะครับ
ใกล้40,000นะหมอตัวน่ะ
ไหน ไอตัวผู้น่ะ เนี่ยครับลูกตัวเมื่อกี้เนี่ย ผมเนี่ยครับลูกมันจักเดือนแล้วพี่
7 เดือน
7 เดือน7 เดือนเนี่ยก็ให้40,000อ่ะ40,000โอ้ย สบาย ลูกเคฟ31ดูแม่สีไม่ได้อะไรเลยนะครับพ่อก็ไม่ได้สีถึงขนาดนี้ แต่มันมีพันธุกรรมแฝงของ
ตัวเด้ง
โกเด้งอยู่ ครับมันก็เลย มาแสดงอยู่รุ่นลูกได้เยอะ นะครับไอ้ที่ผสมโกเด้งเนี่ยตอนแรกๆไม่ได้นั่นนะก็ผสมตัวอื่นปกตินี่แหละแต่มัน ผสมติดยาก อะเอา ต้องหันมาใส่โกเด้งก็ได้มาแบบนี้แหละใส่มา2ตัวชุดเนี่ย เอ้ยตัวนี้มันโกแก่ตัวนี้เป็นลูกโกแก่ ตัวนี้ลูกแดงดีนะครับ พัฒนาไปเรื่อยๆครับเราไม่จำเป็นว่า เราจะต้องไปซื้อแม่วัวแพงๆแต่คนไหนที่ซื้อวัวแพงๆเขาก็จะได้ของดี มาพัฒนาต่อได้เลยแต่ถ้าเราไม่มีทุน นี่เห็นพี่เขาก็เลี้ยงงัวมาจากแม่เดิม เป็นลูกไอ้300,000งัวหูครับ งัวหูสีขาว ก็มาใส่เป็นลูกไอ้สั้นบ้างเป็นลูกอะไรบ้างก็ขยับขยายมาแล้วสุดท้ายก็ หันกลับ มา มาเป็นบราห์มันนี่แหละ เหมาะที่สุดสำหรับวิธีการเลี้ยงแบบของพี่ครับใช่ไหมพี่
ครับธรรมชาติ
ถ้าเลี้ยงแบบนี้เมื่อก่อนเลี้ยงงัวหูถ้าเปรียบเทียบเลี้ยงงัวหูนี่ในสภาพเดียวกันเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน
บราห์มันดีกว่าหูยาวมันกินยายากมัน
หูยาวมัน
เลี้ยงง่ายอะไรก็กินหมด
ไอ้บราห์มันถือว่าเลี้ยงง่ายกว่าในสภาพเดียวกันนะ
ใช่อะไรก็กินได้หมดเลย
ในสภาพเลี้ยงแบบนี้ แต่หูยาวมันก็ เขาก็สวยเขาอะไรเขาก็ต้องเลี้ยงอีกในสภาพอีกแบบหนึ่งที่มาปล่อยแบบนี้โอ้ยไม่มีราคาเลยแหละ แต่พวกนี้มันเป็นพันธุกรรมของ วัวเนื้อเนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะ ทนอยู่ ผ่านลำปีไปละ เดี๋ยวก็จะต้องเตรียมฉีด วัคซีนชุดใหม่ นะครับ นี่แม่บอกถือว่าให้ลูกสวย ตัวนี้เป็นสัตว์หรือยัง
เห็นแล้วรอบนึง
เห็นแล้วรอบหนึ่งเราผสมวางแผนว่าจะใส่ตัวไหน
ยังไม่รู้เลย
ใส่ตัวเก่าไปเลย
ตอบไปเลยนะเนี่ยหมอพูดอีก3เองเนี่ยพูดอีก3เอง
ฮะ คู่นี้ครับ นี่ครับตัวนี้ลูกของตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็นใน31มีคนมาให้40,000 40,000มันก็น่าสนใจอยู่นะทั้งคนซื้อทั้งคนขาย ในวัวอายุขนาดนี้แล้วสีสันขนาดนี้สายเลือดแบบนี้ นะครับดูบรรทายในสภาพที่ไม่ได้กินอาหาร <laughs> แม่กินนมแม่เนี่ยโอ้ ครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของหมองัวบ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ